สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดให้ตามคำขอนะครับ กับเรื่องราวของอินทผาลัม คือเมื่อ สี่ ปีก่อนเนี่ยผมได้นำเสนอคลิปคลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวกับวิธีการเพาะเมล็ดอินทผาลัม เจ็ดวันงอกมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆผมคงไม่ย้อนคลิปให้ดูนะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูตามลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ในช่วงที่ก่อนจบวิดีโอนี้นะครับ คือคลิปนั้นเนี่ย ผมได้สั่งเมล็ดอินทผาลัมมาจากตลาดกิมหยงนะครับสามารถเสิร์ชหาได้ตลาดกิมหยงที่อยู่ทางภาคใต้นั่นแหละผมโทรศัพท์ไปสอบถามนะครับในสมัย สี่ ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เน้นเรื่องพวก Facebook ไลน์ เท่าไหร่นะครับ ผมได้เบอร์โทรศัพท์มาแล้วก็คุยกับคนที่เขาขายเขา import เข้ามานะครับเมล็ดอินทผาลัมชุดที่ผมเพาะเนี่ยราคาตอนนั้นก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็นำเมล็ดอินทผาลัมมาแล้วก็เอามาควบแน่นใช้วิธีการควบแน่นใส่ตลับ คือทำยังไงให้มีความชื้นน่ะเหมือนผักหวานป่านั่นแหละนะครับทำให้มีความชื้น เจ็ดถึงสิบ วันก็จะงอกออกมาแล้วก็เอามาใส่ถุงเพาะชำ จากถุงเพาะชำเล็กๆในคลิปนั้นนะครับ เติบโตมาเป็นต้นนี้เลย ล่าสุดนะครับอัปเดตให้ชมล่าสุดปี สองพันยี่สิบ อินทผาลัมอายุ สี่ ปีโดยประมาณต้นนี้เป็นบาฮีพันธุ์ใหญ่ซาอุเป็นพันธุ์กินสดนะครับผมปลูกแบบอาศัยธรรมชาติอาศัยเทวดาไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้ให้น้ำทุกอย่างปล่อยไว้ตั้งแต่ทำคลิปนั้นตั้งแต่ปลูกตอนนั้นจนถึงปัจจุบันแต่ว่าอินทผาลัมเนี่ยมันต้องมีการดูเพศการแยกเพศอีกนะครับคือต้นนี้ผมปลูกไว้เป็นกรณีศึกษาและวิธีการเพาะเมล็ดเนี่ยผมทำเพื่อให้คนที่สนใจปลูกได้รู้แล้วก็เผยแพร่ออกไปอีกอย่างผมไม่ได้เน้นปลูกไว้ในเชิงพาณิชย์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องการให้สวนเนี่ยมีหลากหลายเหมือนเราเดินไปตลาดนัดผลไม้อะไรประมาณนี้แหละไม่ได้เน้นปลูกพืชอย่างเดียวต้นนี้ก็สูงราวๆสัก สามถึงสี่ เมตรได้นะครับปลูกแบบอาศัยธรรมชาติเพราะว่าอินทผาลัมเนี่ยมันมีอายุยืน เป็นไม้ผลที่มีอายุยืนนะครับ ต้องการปลูกไว้เพื่อประดับสวนเท่านั้นไม่ได้คิดจะทำเป็นสวนใหญ่โตอะไรมากมายนะครับปลูกเพื่อเป็นความรู้ แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยมานำเสนอให้ท่านได้รับชมให้ท่านได้นำไปต่อยอดก็รอลุ้นกันต่อไปว่าต้นนี้มันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ถัดมาอีกต้นหนึ่งนะครับก็ปลูกใน รุ่นเดียวกันนี่แหละเป็นพันธุ์เด็ดเล็กนัวเป็นพันธุ์กินสดไม่ได้คือต้องเอามาอบแห้งก่อนพันธุ์นี้ก็สั่งมาพร้อมกันนะครับตอนนั้นก็เพาะไว้เยอะอยู่แต่ว่าต้องการจัดสรรพื้นที่เพื่อจะให้มีพืชมีผักหลายอย่างก็เลยแบ่งให้ข้างบ้านเขาปลูกไปด้วยก็เหลือไม่กี่ต้นนะครับที่รักษาไว้ และปลูกแบบธรรมชาติ คือไม่ได้ดูแลอะไรมากมายเลย ปลูกเพียงครั้งเดียวครับ อินทผาลัมเขาก็จะอยู่กับเราตลอด เพราะว่าโซนนี้เคยถูกไฟไหม้ก็ยังไม่ตายนะครับ สรุปเลยผมไม่ได้ปลูกในเชิงพาณิชย์ ผมปลูกเพื่อศึกษานะครับ แต่พืชบางชนิด ผมก็ปลูกในเชิงพาณิชย์เหมือนกัน ในสวนก็ยึดตามตลาดครับ ตลาดต้องการอะไรมากที่สุด เลขอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือยึดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วย ปลูกผสมผสานกันไป ซึ่งในช่องของผมเนี่ยบางท่านอาจจะเห็นเรื่องราวของผักหวานป่า ผักหวานป่าชุดนั้นก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวคงได้อัปเดตให้ชมกัน และหลักๆก็มีเรื่องราวของไผ่นะครับ ที่ผมให้ความสำคัญและชอบเป็นอันดับต้นๆเลย เพราะว่าผมชอบศึกษาเรื่องไผ่นะครับ จากคลิปที่ผมนำเสนอวิธีการเพาะเมล็ดอินทผาลัมตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้วโดยประมาณนี่แหละ ก็มีคนสนใจแล้วก็ นำไปทำตาม ไปฝึกเพาะ ถ้าใครได้ทำตามในช่วง สี่ ปีที่แล้วน่าจะได้สวนใหญ่แล้ว หรือไม่งั้นก็อาจจะติดลูกติดผลได้แยกเพศก่อนต้นนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลูกเพื่อเสริมความรู้ แล้วก็นำความรู้มาเผยแพร่ให้ท่านได้รับชม ถือว่าอัปเดตให้ชมนะครับ กับอินทผาลัม พันธุ์นี้เป็นบาฮีพันธุ์ใหญ่ซาอุ ต้องลุ้นต่อไปว่ามันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แล้วผมจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ